สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุผู้สุคนมื้อนี้ก็พบพ้อยายนิวกันแล้วจ้าพี่น้องจ๋ายายนิวก็มาข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสแพรวพราวแล้วก็ทีมงานนั่นแพรวพราวแสงทองสุผู้สุคนเนาะพี่น้อง ขอปาฏิหาริย์มีจริงแพรวพราวแสงทองและทีมงานส่งกำลังใจให้เมรี่หายป่วยไวๆพี่น้องจ๋าบอสแพรวพราวก็ได้โพสต์แคปชั่นแบบนี้พี่น้อง ทีมงานเพิ่นก็ไปสวดมนต์ไหว้พระเนาะพี่น้องขอปาฏิหาริย์มีจริงขอให้เมรี่ฟื้นขึ้นมาหายป่วยไวๆเด้อพี่น้องจ๋าทีมงานบ้านแสงทองร่วมกันสวดมนต์ภาวนาให้เมรี่หายเร็วๆเข้มแข็งเด้อเมรี่เอ้ยเห็นไหมทุกคนเขารักเธอมากๆแฮชแท็กขอปาฏิหาริย์ให้น้องเมรี่พี่น้องแต่เดียวตนเนาะพี่น้องอันยายนิวก็ขอให้เมรี่หายป่วยไวๆเด้อมีปาฏิหาริย์ซอยให้ฟื้นขึ้นมาเร็วๆเด้ออันใกล้สิเปิดวงแล้วมันสู่น้ำหมู่น้ำพวกเด้อเมรี่เว้าแล้วก็สิให้พี่น้องจ้าเลียโตนเนาะเห็นกันอยู่ดีๆพี่น้องเอ้ยส่งกำลังอีกหนึ่งกำลังใจเด้อเมรี่ขอให้เมรี่หายไวๆ เอฟ ซี หลายๆท่านก็มามีปาฏิหาริย์ให้เมรี่หายไข้หายป่วยไวๆเด้อพี่น้องจ๋าขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองให้เมรี่อาการดีขึ้นไวๆค่ะซีหลายๆท่านเนาะพี่น้องกำลังไหลเข้ามาสาธุสาธุขอให้เมรี่หายป่วยไวๆเด้อจ้าเป็นกำลังใจให้จ้าสาธุอนุโมทนาบุญขอให้ปาฏิหาริย์ให้น้องกลับมาเหมือนเดิมมาสร้างความสนุกสนานนะคะหายไวๆค่ะโอ้ยแต่เดียวโตนเนาะพี่น้องขอปาฏิหาริย์เด้อขึ้นมาตื่นขึ้นมาน้องเมรี่ขอบารมีหลวงปู่หลวงพ่อคุ้มครองสู้ๆเจเมรี่หายไวๆเด้อพี่นิลุยยังสู้จนหายเลยต้องเข้มแข็งเด้อนิลุยเข้มแข็งเมรี่เจ้าก็ต้องเข้มแข็งเด้อแม่นเนาะพี่น้องจ้าโอ้ยแต่เดี๋ยวตนเมรี่เมรี่เป็นอะไรขอให้หายไวๆนะคะเส้นเลือดในสมองแตกพี่น้องแต่เดียวตนแต่เดียวตนพี่น้องจ้าขอให้เมรี่หายเป็นปกติไวๆนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะสู้ๆนะคะขอให้หายวันหายคืนสวดมนต์นั่งสมาธิอธิษฐานจิตแผ่เมตตาให้ดวงจิตเมรี่มองเห็นทางสว่างนำทางกลับมานะคะสาธุค่ะแม่นเนาะพี่น้องโอ้ยเดี๋ยวโตนเมรี่ขอให้เมรี่หายเด้อขอให้ปาฏิหาริย์มีจริงแคล้วคลาดปลอดภัยนะเมรี่สาธุสาธุขอให้เมรี่หายค่ะขอให้ปาฏิหาริย์มีจริงเกิดขึ้นด้วยเร็วๆด้วยจ้าเมรี่ตื่นขึ้นมาเร็วทุกคนรอเธออยู่แม่นเนาะพี่น้องขอให้ปาฏิหาริย์จงเกิดขึ้นจริงให้เมรี่ฟื้นขึ้นมาเร็วๆเด้อจ้าแม่นเนาะพี่น้องขอให้เมรี่หายไวๆฟื้นขึ้นมาเด้อหมู่รอสุผู้สุคนเมรี่เอ้ยกำลังสิเปิดวงส่งกำลังใจให้ทุกคนนะคะเป็นภาพที่อบอุ่นมากพลังแห่งความรักบ้านแสงทองสาธุผลบุญขอให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นด้วยนะคะขอให้เมรี่หายป่วยไวๆจ้าแม่นอีหลีล่ะพี่น้อง ขอให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นด้วยเถิดสาธุสาธุพี่น้องขอให้เมรี่หายเด้อเด้อสู้สู้เด้อนางเอกเป็นองค์กรที่รักเหมือนกันพี่น้องแม่นอีหลีพี่น้องเมรี่นี่ ม่วนอีหลีพี่น้องสนุกเล่นตลกม่วนอีหลีพี่น้อง เป็นจุดเด่นเลยพี่น้องจ๋าของวงแพรวพราวแสงทองเนี่ยพี่ช่วยสวดมนต์ภาวนาขอให้เมรี่หายไวๆนะคะ เมรี่ตื่นมาคงดีใจมากที่ทุกคนรักและห่วงเธอมากแม่นอีหลีพี่น้องจ๋าฟ้าวตื่นมาเด้อเมรี่ เจ้าคือบอกทุกคนว่าจะบ่ทิ้งบอสแพรวบ่ทิ้งทุกคน เอฟ ซี ถ้าเจ้าอยู่เด้อหลงทางอยู่ไสก็ให้ฟ้าวมาเด้อเมรี่โอ๊ย ยายนิวอ่านก็สิให้นำพี่น้องเดี๋ยวโตนเมรี่พี่น้อง ฟื้นเร็วๆนะคะ คนเก่งเมรี่ เพื่อนๆรออยู่นะภาวนาขอให้ พระคุ้มครองสาธุสาธุหายไวๆค่ะมาเป็น มาเป่าแคนให้ฟังแหน่แม่นอีหลีพี่น้องเมรี่ขอให้เจ้าหายวันหายคืน กลับมา สู่น้ำมูน้ำพวกเด้อ ขอปาฏิหาริย์มีจริงให้เมรี่หายวันหายคืนหายเร็วๆเด้อจ้าฟื้นขึ้นมา โอ้ยพี่น้อง พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังแหน่เด้อจ้าขอเป็นกำลังใจให้ทีมงานแพรวพราวแสงทองสุผู้สุคนเด้อขอให้เมรี่หายวันหายคืนจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย